คือวันนี้เราจะสั่งอาหารแล้วก็ชำระด้วยบัตรเลย เราไม่ต้องไปเจอไลน์แมนนะครับ ไม่ต้องยื่นเงินสดให้เขาไม่ต้องรับเงินทอนมา ไม่ต้องเสี่ยงโควิดด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาใช้งานบัตรเดบิตที่เราได้สมัครที่แอปพลิเคชัน True Money Wallet เนาะเป็นบัตรเดบิตแบบดิจิตอลนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาใช้งานซื้อของออนไลน์ให้ดูนะครับว่าประโยชน์มันมียังไง และก็ต้องใช้ยังไงเนาะวันนี้จะทำการชำระเงินนะครับ คือผมจะสั่งของผ่าน ไลน์แมน และทีนี้ ใน การสั่งของครั้งนี้มันไม่มีการชำระเงินผ่านธนาคารอะไรเลยเนาะ ผมก็เลยเลือกเป็นการชำระเงินผ่านบัตรเดบิต เดี๋ยวผมจะไปแสดงให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้งานต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องเอาข้อมูลของบัตรเดบิตของเราก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปเอาที่แอปพลิเคชัน True Money Wallet เนาะครั้งแรก เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผม ผมกดมาที่แอปพลิเคชัน True Money Wallet ก่อน ผมจะเข้าไปดูบัตรเดบิตของเราก่อนว่ามันมีเลขอะไรบ้างนะครับ กดมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม คือหัวข้อด้านบนมันจะเป็นรายการโปรดนะครับ ซึ่งบางคนมันอาจจะไม่ใช่หัวข้ออย่างนี้ เพื่อความชัวร์ในอนาคตด้วยเนาะก็กดเข้าไปที่ชั้นนะครับ เราจะไปหาบัตรเดบิตของเรา จากนั้นกดมาที่ wecard นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะคือบัตรที่เราได้สร้างขึ้นเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ จากนั้นกดไปที่ดูเลขบัตรครับ ใส่รหัสพิน แอป True Money Wallet นี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลบัตรเดบิตของเรานะครับ เป็นแบบ Mastercard นะครับ มีเลขทั้งหมด 16 หลักอยู่หน้าบัตรท่านผู้ชมก็จดไว้ก็ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจกลับไปกลับมาอ่านนะครับ แล้วก็ชื่อบัตรก็คือชื่อของเราวันหมดอายุบัตร แล้วก็รหัสความปลอดภัยโอเค ตอนนี้ผมได้จดไว้หมดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็จดไว้เนาะตอนนี้เรามีข้อมูลแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้งานครับ โดยที่เราก็ไปเลือกใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้งานที่เหมือนผมก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะสาธิตให้ดูวิธีการสั่ง ของ ผ่าน ไลน์แมน เนาะ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ ใน Line นะครับ Line ก็กดเข้ามาที่ Wallet นะครับ จะมีเมนูสั่งอาหารเครื่องดื่ม กดเข้าไป คือวันนี้เราจะสั่งอาหารแล้วก็ชำระด้วยบัตรเลย เราไม่ต้องไปเจอ ไลน์แมน นะครับ ไม่ต้องยื่นเงินสดให้เขา ไม่ต้องรับเงินทอนมา ไม่ต้องเสี่ยงโควิดด้วยนะครับ จากนั้นก็เลือกเอานะครับว่าจะซื้ออะไรนะครับ ตอนนี้ก็มีหัวข้อให้เราเลือกอยู่ด้านบน นะครับ วันนี้ผมจะกิน KFC แต่ใครอยากกินอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยกดเข้าไปที่ดูร้านอื่นๆบนไลน์แมนก็จะมีร้านที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ ที่เขาสมัครร่วมโครงการเนาะ โอเควันนี้จะกิน KFC เพราะว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อ KFC ไม่ได้ครับตอนนี้นอกจากสั่งออนไลน์เท่านั้น อันนี้ก็จะได้ดูวิธีการสั่งของไปเลยนะครับ ผมจะกินไก่ชุดนี้แหละนี่199โอเค ยืนยัน นี่ก็จะมี ผมเคยสั่งแล้วไงประวัติของผมก็เลยมี เรียบร้อยทีนี้ นี่นะครับชำระเงินโดยเงินสดคือถ้าเป็นเงินสดเราก็ต้องเจอพนักงานไลน์แมน ต้องยื่นเงินให้เขาแล้วก็ต้องรับเงินทอนมาเนาะมันก็เสี่ยงเนาะเราไม่อยากเจอเราอยากชำระด้วยบัตรเดบิตแล้วก็ให้เขาห้อยของไว้เดี๋ยวเราค่อยไปเอาอะไรประมาณนี้แหละ นี่นะครับตอนนี้มันขึ้นว่าชำระเงินโดยเงินสดเราแตะเข้าไปลูกศรตรงนี้ปึ้ง นี่มันจะมีให้เราเลือกว่าชำระด้วย เดบิตไลน์เพย์อะไรเนี่ย และก็ด้านล่างก็จะมีเพิ่มบัตรเดบิต บัตรเครดิตเนี่ยตรงเนี้ยท่านผู้ชมก็กดแตะเข้าไปด้านล่าง นี่จากนั้นก็กรอกข้อมูลที่เราเอามาจากบัตรเดบิตดิจิตอลของเรานะครับนี่ด้านบนก็จะเป็นเลข16หลัก ดูตามไปเลยนะว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหนท่านผู้ชมดูตามไปเลยนะ ผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะมัน อันตราย ผมเคยมีประวัติแล้ว จากนั้นด้านล่างครับชื่อบนบัตรก็คือชื่อของเราเอง แล้วก็วันหมดอายุบัตรครับ ตรงนี้จะเป็น เดือนแล้วก็ปีนะครับตรงนี้ พิมพ์เข้าไปเลย มีอยู่บนบัตรหมดนะครับข้อมูลพวกนี้ แล้วก็รหัสความปลอดภัยก็มีอยู่บนบัตรเหมือนกันมี3ตัวนะครับ คือตอนนี้บัตรเดบิตของผมผูกกับ True Money เนาะทีนี้เงินใน True Money มีเท่าไหร่บัตรเดบิตก็สามารถใช้จ่ายได้เท่านั้นแหละนะครับประมาณนี้เป็นตัวแทนการใช้อีกช่องทางหนึ่งนั่นเองบัตรเดบิตเนี่ย ชื่อเล่นบัตรไม่บังคับไม่บังคับเราก็ไม่ใส่กดบันทึกบัตร อันนี้คือการเข้าใช้งานครั้งแรกมันก็ต้องกรอกข้อมูลอย่างนี้นะครับแต่ถ้าการเข้าใช้งานครั้งต่อไปจะไม่ต้อง กรอกอะไรอย่างนี้ จะมี OTP มาที่ True Money นะครับ 894187 ให้เราเอามากรอกตรงนี้ครับ 894187 เราก็กรอกตรงช่องเล็กๆเนี่ย894 894อะไรเมื่อกี้187 จึงอย่างนี้แล้วก็กด Submit คือครั้งแรกมันก็จะผูกยากหน่อยเนาะทีนี้เราก็ไม่ต้องผูกแล้วเราได้ผูกครั้งแรกไปแล้ว นี่ชำระเงินโดยนี่นะครับก็จะมีบัตรเดบิตของเรามาอย่างนี้ ตึงตึงตึงเรากดยืนยันคำสั่งซื้อ กดยืนยันอีกครั้ง คือครั้งแรกเมื่อกี้เขายังไม่สั่งซื้อให้เป็นการรับข้อมูลไปเฉยเรามากด confirm อีกครั้งหนึ่ง ในการใช้ครั้งแรกมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะ นี่เรียบร้อยทีนี้ก็รอของมาส่งหน้าบ้านนะครับ นี่ ข้อความก็จะเข้ามาที่ True Money Wallet ว่าคุณได้ชำระเงินจำนวน209 บาทนะครับในการซื้อ KFC ของเราเมื่อกี้เขาได้หักเงินจาก True Money Wallet ของเราผ่านบัตรเดบิตดิจิตอลของเราเรียบร้อยแล้ว โอเคนี่ก็เป็นการใช้งานบัตรเดบิตออนไลน์นะครับ ชำระเงินออนไลน์เนาะก็สามารถนำไปใช้กับแอปอื่นๆได้แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเปิดเลขบัตรให้ใครนะครับ มันจะ อันตราย กับการเงินของเราโอเคก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจฝากกดไลค์นะครับถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ห้อยไว้เลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่